ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ การแก้ปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรแม้ว่าจะมีนโยบายปฏิรูปที่ดินชัดเจนแล้วก็ตาม แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นก็ยังไม่ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศค่ะ หลายพื้นที่จึงมีการรวมตัวกันแล้วก็ผลักดันให้รัฐบาลนั้นแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังและเร่งด่วน ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง กลุ่มสื่อเสียงคนอีสานค่ะ
กว่าสองปีที่พ่อมวลและเพื่อนบ้านตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ราวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครอบครัวได้ย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ห้าร้อยไร่หลังหมดสัญญาการให้สัมปทานปลูกยูคาลิปตัสแก่บริษัทเอกชน บ้านเก้าบาทคือหมู่บ้านที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของสมาชิกในครอบครัวแม้จะห่างไกลและทุรกันดารแต่คนในชุมชนก็ถือว่าที่นี่เป็นเสมือนที่พึ่งสุดท้ายแม้ว่าต้องอยู่ร่วมกับป่ายูคาลิปตัสก็ตาม
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยข้อแตกต่างที่ผมสังเกตเข้ามาอยู่นี่สองปีบ่มีพี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ผัวเมียบ่เคยด่ากัน มีหยังแก่กันอยู่สู้กันกินเหมือนประเพณีโบราณมีพริกมีบักเขือมีหยังก็ แบ่งปันกันกินแตกต่างกับ หม่องอื่น ผมถือว่าหม่องนี้นะ ที่เป็นครัวอาหารนะเป็นความสุขของคนจนอีหลีอย่างน้อยๆก็ บ่ได้จ่ายค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปามันมีความประหยัดในตัวของมัน
เนื้อที่กว่าห้าร้อยไร่ในชุมชนเก้าบาทจะแบ่งกันทำกินคนละ สองถึงสาม ไร่โดยมีข้อปฏิบัติร่วมกันคือห้ามซื้อขายให้จัดการในรูปแบบโฉนดชุมชนและห้ามถากถางป่าสมบูรณ์ให้ทำกินเฉพาะที่ว่างเปล่าเท่านั้นใครจะอยู่ตรงไหนอย่างไรชุมชนจะจัดการกันเองโดยมีรัฐบาลเป็นผู้รับรองสิทธิ์
หนึ่งเป็นที่เฮ็ดกินเก่าสองเฮาเป็นคนในชุมชนนี้ดั้งเดิมเป็นคนในพื้นที่ดั้งเดิมเฮามีความยอมรับสูงสามก่อนเฮาสิเข้ามานี่เฮาไปเจรจาเงื่อนไขไว้กับรัฐบาลซึ่งเป็นผู้นำผู้นำการบริหารสูงสุดของประเทศ แล้วสิมาบอกว่าจังซี่จังซี่จังซี่ เฮาเป็นจังซี่จังซี่เนี่ยโดยเฮาสิเอาเฮาเนี่ย ไปร่วมเงื่อนไขกับหม่องอื่นอย่างอื่นเนี่ยมันบ่มีความชอบธรรมกับพวกผมเนี่ย
สังคมไทยบางครอบครัวมีที่ดินหลายหมื่นไร่ที่ไม่ได้ทำประโยชน์แต่ชาวบ้านที่นี่การต่อสู้เพื่อให้ได้ที่ดินทำกินกลับมีปัญหาอุปสรรคมากมายแม้กระทั่งที่ดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมรดกโดยชอบธรรมของบรรพบุรุษก็ยังต้องกอบกู้ขอคืนกลับมา วันนี้พ่อมวลและเพื่อนบ้านแม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำมาหากินแต่พวกเขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้มีสิทธิ์ทำกินในที่ดินของตนเองโดยชอบธรรม อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน